สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง A Haunting in Venice ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิส หนังเปิดเรื่องมาที่นครเวนิสที่แสนสงบและแสนจะงดงามโดยยอดนักสืบแอคิวปัวโรผู้ฉลาดเฉลียวเขาก็อาศัยอยู่ที่นครเวนิสแห่งนี้ด้วยนอกจากที่ปัวโรเขาจะชื่นชอบของหวานหรือเค้กเบเกอรี่เป็นชีวิตจิตใจมากๆแล้วแอกิวปัวโรคนนี้เขาก็ยังชอบแต่งตัวเนี้ยบอยู่ตลอดเวลาเสมออีกด้วยขนาดปลูกผักทำสวนเขาก็ยังแต่งสูทชุดโก้คิดดูสิคิดดูเอาว่าปัวโรเขาจะติดเนี้ยบขนาดไหนในทุกๆวันแต่ละวันจะมีคนมาขอให้ปัวโรช่วยทำคดีให้กันเยอะมากๆแต่ปัวโรที่กะจะพักผ่อนไม่รับทำคดีใดๆทั้งสิ้นเขาก็จะมีตำรวจคนนี้ที่คอยจัดการกับคนที่มารบกวนปัวโรอยู่เป็นประจำก็คือตำรวจนายนี้เขาก็เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของปัวโรนั่นเองจากนั้นบอดี้การ์ดเขาก็ได้มาบอกกับปัวโรว่าเพื่อนนักเขียนของปัวโรเดินทางมาขอเข้าพบโดยจุดประสงค์หลักๆของอารีแอดนี่นางก็จะมาชวนปัวโรไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนด้วยกันที่พาลาโซเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนพอดีไงอารีแอดนี่คนนี้นางเป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญแนวลึกลับครับเพื่อนๆแอดนี่อ้างกับปัวโรว่าตนต้องการอยากจะรู้เรื่องราวร่างทรงว่ามันจริงเท็จหรือไม่ได้ข่าวมาว่าคนเล่นของที่ชื่อจอยส์เลโนคนนี้นางเป็นของจริงเรื่องร่างทรงจิตสัมผัสหรือสื่อกลางวิญญาณพูดได้แอดนี่นางก็เลยอยากจะให้ปัวโรเนี่ยไปดูกับเธอหน่อยสิว่าร่างทรงคนนี้นางคือของจริงใช่ไหมหรือเป็นแค่พวกนักต้มตุ๋นอีกคนที่มาหลอกว่าตนคือกลุ่มทรงเจ้ากันแน่ซึ่งยอดนักสืบของเราอย่างปัวโรเขาก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเลยครับเพราะอะไรก็ตามที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้แอกิวปัวโรคนนี้เขาก็ไม่เชื่อใดๆทั้งสิ้นและพอตกค่ำพอปัวโรบอดี้การ์ดและแอดนี่ล่องเรือมาถึงที่พาลาโซงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ถูกจัดขึ้นที่นี่ตัวหนังก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพาลาโซแห่งนี้เอาไว้ว่าแต่เดิมมันเคยเป็นบ้านของกลุ่มเด็กกำพร้ามาก่อนมีคุณหมอและคุณพยาบาลคอยดูแลเด็กๆเหล่านั้นจนกระทั่งมันได้เกิดโรคระบาดขึ้นเด็กๆทุกคนได้ป่วยเป็นโรคระบาดและถูกขังเอาไว้ให้ตายในพาลาโซแห่งนี้ซึ่งไอเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมานานแล้วนะครับโดยพวกผู้ใหญ่เนี่ยพวกเขาก็มักจะนำเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้มาเล่าให้กับเด็กๆได้ฟังกันทุกปีเลยและส่วนพาลาโซแห่งนี้มันก็เป็นพาลาโซของมาดามโรวิน่าเองนะขยายความต่อว่าพาลาโซมันคืออะไรพาลาโซก็คือที่อยู่อาศัยดีๆนี่แหละครับแต่มันจะมีความใหญ่โตโออามากกว่าบ้านทั่วๆไปเป็นตัวอาคารที่มีความใหญ่โตโออาเขาจะเรียกว่าพาลาโซโดยในพาลาโซแห่งนี้ก็จะมีแม่บ้านอยู่คนหนึ่งที่ชื่อออกาเซมินอฟส่วนเด็กชายลีโอโพคนนี้นอกจากที่น้องจะเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆแล้วเด็กชายลีโอโพคนนี้เขาก็ยังเป็นลูกชายของคุณหมอผู้ที่เคยรักษาอาการป่วยไข้ลูกสาวของโรวิน่ามาก่อนนั่นเองโดยตัวหนังได้เล่าว่าลูกสาวของโรวิน่าอาลิเซียเธอได้ฆ่าตัวตายลงไปเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากปัญหาเห็นภาพหลอนรวมถึงอาจจะเป็นซึมเศร้าส่งผลทำให้โรวิน่าที่อยากจะขายพาลาโซแห่งนี้ทิ้งขายไม่ออกเลยสักที อ้าวก็แง่ล่ะใครมันจะอยากมาซื้อที่นี่ล่ะถูกไหมมีตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญแถมมีเด็กสาวมาฆ่าตัวตายอีกโอ้โหอยู่กับตับน้อยเหมือนเดิมดีกว่าแล้วหลังจากนั้นพอแม่หมอร่างทรงจอยส์เลโนเดินทางมาถึงแม่หมอนางก็สัมผัสได้ถึงวิญญาณมากมายในพาลาโซแห่งนี้โอ้มันเยอะมากๆมันอยู่ทุกที่เต็มไปหมดเลยฉันสัมผัสถึงมันได้โอ้ผีเยอะจริงๆเลยที่นี่โอ้โหแสดงว่าของจริงเลยนะแม่หมอคนนี้รู้ถึงขนาดที่ว่าห้องของอลิเซียอยู่ที่ชั้น3อะครับคิดดูสิโอ้โหแม่หมอมียานทิพย์จริงๆใช่ไหมเนี่ยซึ่งก็ดูเหมือนว่าร่างทรงกับนักเขียนแอดนี่คนนี้จะไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งแต่แรกที่เจอเลยนะเพราะแอดนี่นางก็มีจุดประสงค์จะมาเปิดโปงร่างทรงไงจริงไม่จริงเท็จไม่เท็จยังไงไม่รู้แต่ส่วนเรโนเองนางก็บอกว่านางเป็นของจริงเรื่องสื่อกลางวิญญาณเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นในขณะที่ปัวโรยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าไม่มีสิ่งสื่อกลางหรือภูตผีปีศาจใดๆทั้งสิ้นทันใดนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ โอ้ระวังผีหลอกนะปัวโรแต่ปัวโรเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะปัวโรเชื่อว่าสาเหตุที่โคมไฟมันตกลงมาเองแบบนั้นมันก็เป็นเพราะเพดานมันอ่อนตัวเนื่องจากฝนตกน้ำซึมนั่นเองซึ่งในคืนนี้พายุฝนมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะแต่ก่อนที่พิธีเข้าทรงของแม่หมอเรโนจะเริ่มต้นขึ้นคนรักเก่าของอลิเซียแม็กซิมเขาก็เสนอหน้ามาที่พาลาโซแห่งนี้ด้วยนอกจากชุดความคิดที่ว่าอลิเซียเดรกถูกภูตผีเข้าสิงจนต้องฆ่าตัวตายแล้วโรเวน่าที่เกลียดเชสแม็กซิมมากๆนางก็ยังเชื่ออีกด้วยนะว่าแม็กซิมคนนี้นี่แหละที่เป็นตัวการหลักๆทำให้อลิเซียเธอต้องฆ่าตัวตายตัวหนังได้เล่าว่าทั้งอลิเซียทั้งแม็กซิมตอนคบกันพวกเขาดูมีความสุขกันเอามากๆทั้งสองคนได้มั่นหมายกันเร็วมากๆจนกระทั่งแม็กซิมได้เป็นฝ่ายขอบอกเลิกตัดขาดกับอลิเซียนี่คือจุดเริ่มต้นที่อลิเซียเริ่มเห็นวิญญาณผีเด็กมากมายในพาลาโซอลิเซียบอกว่าผีเด็กๆพวกนั้นต้องการจะเอาเธอไปอยู่ด้วยจนในที่สุดอลิเซียเธอก็เริ่มเป็นบ้าโดยมีคุณแม่อย่างโรวิน่าคอยอยู่ข้างกายลูกสาวของเธอตลอดไม่เคยจะหนีห่างไปไหนแต่ในท้ายที่สุดแล้ววิญญาณชั่วร้ายพวกมันก็เอาอลิเซียไปอยู่ด้วยกันกับพวกมันนั้นจนได้พวกมันได้ฝากร่องรอยความพยาบาทเอาไว้บนร่างกายของอลิเซียทิ้งให้คนเป็นแม่อย่างโรวิน่าต้องเสียใจอยู่ร่ำไปนับตั้งแต่ตอนนั้นและถามต่อว่าอ้าวแล้วทางตำรวจสืบที่ไปที่มาของร่องรอยบนร่างกายของอลิเซียไม่ได้เลยเหรอคำตอบก็คือตำรวจก็กลัวผีเหมือนกันครับไม่รู้จะสืบยังไงก็เลยปิดคดีออหอหมกไปว่าร่องรอยบนหลังของอลิเซียตรงนี้มันคือร่องรอยที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ห่วยอย่าว่าเถอะเว้ยจ้างน้องเศกไปสืบให้หนังก็จบแล้วเรื่องนี้ปิดคดีไปเลยร่องรอยตรงนี้มันคือร่องรอยของแมวข่วน ซึ่งก็ใช่ว่าโรวิน่าเธอจะเกลียดแม็กซิมแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะทางแม็กซิมเองเขาก็เหม็นขี้หน้าอดีตแม่เฒ่าคนนี้มากๆด้วยเช่นเดียวกัน แม็กซิมบอกว่าที่เขามาเนี่ยก็ไม่ได้อยากมาอะไรหรอกนะ มันมีใครก็ไม่รู้ส่งบัตรเชิญไปให้กับตนผมก็เลยต้องมา แล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่เรโนกำลังเข้าทรงเพื่อจะสื่อสารกับดวงวิญญาณของอลิเซียเดรก นักสืบแอคิวปัวโรเขาก็จับตาดูสังเกตดูแม่หมอคนนี้นั้นอย่างตั้งใจเลยนะ เพราะเวลาที่แม่หมอเรโนสื่อถามวิญญาณในเรื่องนั้นๆ แป้นพิมพ์ดีดตรงนี้มันก็กดของมันเองเลยแบบน่าเหลือเชื่อมากๆ แต่ในท้ายที่สุดแล้วแม่หมอเรโนนางก็ไม่พ้นความช่างสังเกตของยอดนักสืบปัวโรไปได้ ปัวโรจับได้ว่าแม่หมอมีลูกน้องคนหนึ่งที่แอบใช้รีโมทสั่งกดแป้นพิมพ์ดีดทำเป็นคำตอบให้ อารมณ์แบบคนพากย์หน้าตาดีมากๆเลยใช่ไหมผีมันก็บอกว่าใช่เลยอะไรแบบนั้นที่ไหนได้แม่งกดรีโมทนี่เองแต่ทันใดนั้นครับเพื่อนๆเรื่องคนพากย์หล่อเอาไว้ก่อนอยู่ๆแม่หมอเรโนนางก็มีท่าทีแปลกๆแสดงออกมาเกิดขึ้นท่าทางของแม่หมอเรโนเหมือนกับคนโดนผีเข้ามากๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับนาทีนี้เพราะผีตนนี้นางก็คือผีอลิเซียคนนั้นนั่นเองอลิเซียได้บอกกับทุกคนผ่านร่างทรงออกมาว่าตนถูกฆาตกรรมไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่ผีอลิเซียนางก็ยังไม่ทันได้บอกนะครับว่าใครเป็นคนทำเธอกันแน่ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงลีลาจังเลยเอ้าถ้าบอกนางก็จบอะดิแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดมันได้สิ้นสุดลงไปดูเหมือนว่าจะมีทั้งฝ่ายที่เชื่อและก็ไม่เชื่อปะปนกันไปนะครับบางคนก็ว่าสิ่งที่เรโนทำนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เชื่อว่าผีอลิเซียต้องมาเข้าสิงร่างทรงแน่ๆเพราะเสียงที่ร่างทรงพูดออกมานั้นเนี่ยมันก็เป็นเสียงของอลิเซียเลยแต่คนที่ไม่เชื่อแน่ๆและไม่เชื่ออยู่แล้วเขาก็คือปัวโรคนนี้นี่แหละครับส่วนแอดนี่ที่เหมือนจะอยู่ในกลุ่มเชื่อด้วยนางก็คะยั้นคะยอให้ปัวโรเชื่อว่าผีมีจริงซะยกใหญ่เลยและแถมแอดนี่นางก็กะจะเอาเรื่องร่างทรงที่ปัวโรพิสูจน์ไม่ได้ไปเขียนเป็นหนังสืออีกด้วยแต่ปัวโรเขาก็ไม่สนใจครับปัวโรบอกว่าตอนนี้อาจจะยังมองวิธีการของเรโนไม่ออกก็จริงแต่อีกเดี๋ยวสักพักผมก็คงจะคิดออกเองจากนั้นปัวโรเขาก็มาหาว่าเรโนเป็นพวกนักต้มตุ๋นเป็นพวกที่ชอบฉวยโอกาสหากินกับความหวังและความหวาดกลัวโดยใช้เรื่องผีมาหลอกล่อแม่หมอเรโนเนี่ยนางก็เหมือนจะไม่ใส่ใจครับเรโนบอกปัวโรไปว่าพรุ่งนี้ตนจะมาเข้าทรงอีกเพื่อจะถามให้รู้เรื่องไปเลยว่าใครเป็นคนฆาตกรรมอลิเซียกันแน่ปะโถเอ้ยพรุ่งนี้อย่างนั้นเหรอข้ออ้างหาเงินต่อละสิไม่ว่าแต่พอแม่หมอเรโนเอ่ยชื่อคนรักเก่าของปัวโรแคทเธอรีนขึ้นมาเท่านั้นแหละครับปัวโรที่ไม่เคยรู้จักกับเรโนมาก่อนเขาก็ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวมาถึงตรงนี้ก็อย่างว่าแหละครับเพื่อนๆเรื่องความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนใครเชื่อว่าภูตผีปีศาจมีจริงก็เชื่อส่วนใครที่ไม่เชื่อก็เหมือนกับยอดนักสืบของเราแอกิวปัวโรนี่แหละต้องมีหลักฐานยืนยันต้องพิสูจน์ได้และเห็นจริงๆก่อนถึงจะยอมเชื่ออะไรทำนองนั้นหลังจากที่เรโนจับปัวโรใส่หน้ากากของตนและบอกให้ปัวโรอย่าเครียดกับชีวิตให้มันมากมายนักปัวโรที่กำลังเล่นเกมงับแอปเปิลคนเดียวอยู่ดีๆจู่ๆมันก็มีใครคนหนึ่งบุกเข้ามาหวังจะฆ่าปัวโรให้ตายลงไปนะโชคยังดีที่บอดี้การ์ดของปัวโรเขาได้วิ่งเข้ามาช่วยเหลือปัวโรเอาไว้ได้ทันแต่แล้วหลังจากนั้นแค่แป๊บเดียวแม่หมอเรโนนางก็ถูกใครก็ไม่รู้ฆาตกรรมตายห่าลงไปแบบสยดสยองมากๆเหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆส่งผลทำให้บอดี้การ์ดต้องรีบโทรไปขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจนั้นอย่างรวดเร็วและในระหว่างที่ปัวโรกำลังนั่งดื่มชาน้ำผึ้งที่ออก้าแม่บ้านเธอเป็นคนเอามาให้ปัวโรที่ยังพอมีสติเขาก็พยายามจับสังเกตปฏิกิริยาของทุกคนนั้นอย่างตั้งใจเลยนะเพราะทุกคนแต่ละคนในเวลานี้ต่างก็หวาดระแวงกันไปทั้งหมดเลยนับจากที่ร่างทรงเรโนบอกว่าอาลิเซียถูกฆาตกรรมไม่ใช่การฆ่าตัวตายศพรายต่อไปต่อจากอาลิเซียมันก็เป็นแม่หมอร่างทรงโดนฆ่าปิดปากในทันทีเลยฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกที่ฆาตกรต่อเนื่องจะแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนใครสักคนที่อยู่ที่นี่แต่มันก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังคงเชื่อว่าจะต้องเป็นวิญญาณร้ายแน่ๆที่ทำให้เรโนต้องตายลงไปแบบนั้นและถามว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าอยู่ๆเรโนเกิดคึกอยากจะฆ่าตัวตาย ทฤษฎีนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ เพราะค่าตัวที่โรวิน่าให้กับเรโนเนี่ยมันก็เป็นค่าตัวที่เยอะอยู่พอสมควรเลย ฉะนั้นทฤษฎีนี้จึงไม่น่าจะใช่ มันก็เลยเหลือแค่2 choice หรือ 2 ทฤษฎีเท่านั้นครับที่น่าจะเป็นไปได้ ไม่เป็นฝีมือคนก็เป็นฝีมือผี แต่สำหรับแอร์คิวปัวโรแล้วยังไงยังไงมันจะต้องเป็นฝีมือของคนนั้นอย่างแน่นอน และเนื่องจากที่ลมพายุมันก็มีความรุนแรงนั้นเป็นอย่างมาก มันก็เลยส่งผลทำให้ทางตำรวจไม่สามารถเดินทางเข้ามาดูเหตุการณ์ในพาลาโซแห่งนี้ได้ จากนั้นพอปัวโรจับสังเกตอะไรได้หลาย ๆ อย่างแอร์คิวปัวโรของเราเขาก็เดินไปปิดประตูขังทุกคนเอาไว้ที่นี่มันซะเลยครับพอปัวโรเขาก็มั่นใจเอามากๆ ว่าฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นมันจะต้องอยู่ในกลุ่มฝูงนี้แน่ๆ จากนั้นพอปัวโรบอกกับทุกคนว่าตนจะไล่สอบสวนไปทีละคน แอดนี่ที่จะช่วยปัวโรสอบสวน เธอก็ดันมาเห็นตุ๊กตาตัวนี้ของผีอลิเซียเข้า ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตุ๊กตาตัวนี้มันก็อยู่ในห้องของอลิเซียใช่ไหมแต่ไหนตุ๊กตาตัวนี้ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ อ้าว ผีหลอกละกู ซึ่งคนแรกที่โดนสอบสวนเธอก็คือเจ้าของพาลาโซมาดามโรวีน่าเองนะ โรวีน่าบอกว่าในตอนที่เกิดเหตุเธออยู่ในห้องดนตรีก่อนเที่ยงคืน แต่ตอนที่ปัวโรเกือบจะถูกฆ่าเหมือนกัน มันก็แค่ 2 นาทีก่อนเที่ยงคืน หรือก่อนที่เรโนจะถูกใครคนนั้นฆ่าตาย โรวีน่าอยู่ในห้องดนตรีก่อนเที่ยงคืนแล้ว นั่นก็เท่ากับว่ามันไม่น่าจะใช่โรวีน่าที่เป็นคนฆ่าจอยส์เรโนคนนั้น จากนั้นโรวีน่าเธอก็ได้พาปัวโรมาดูสวนลับหรือสวนน้ำผึ้งดอกไม้ป่าของเธอ โรวีน่าได้ปล่อยให้ทุกอย่างตายลงไปหลังจากที่อาลิเซียจากไปไม่นาน ส่วนเรื่องที่โรวีน่าเชิญแม่หมอเรโนมาที่นี่ ความจริงแล้วแม่หมอเรโนเธอก็เป็นคนติดต่อโรวีน่ามาเองนะครับ โดยแม่หมอได้เขียนมาบอกโรวีน่าว่าเธอสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการตายของอาลิเซียได้ มันก็เลยส่งผลต่อเนื่องทำให้โรวีน่าต้องจัดงานเลี้ยงและงานเข้าทรงในคืนวันนี้ขึ้นมานั่นเอง และส่วนสาเหตุที่เชสแม็กซิมขอเลิกราจากอาลิเซียนั้น โรวีน่านางได้บอกกับปัวโรไปว่าแม็กซิมคนนั้นเนี่ยมันน่าเงินครับ พอแม็กซิมรู้ว่าอาลิเซียกับโรวีน่าไม่ได้รวยอย่างที่ตนคิดหนุ่มหล่อแม็กซิมคนนี้เขาก็เลยเทบอกเลิกอาลิเซียหนีไปหาคนใหม่ที่รวยกว่ามันซะเลย จากนั้นคนต่อมาที่โดนสอบสวนเธอก็คือออก้าแม่บ้านผู้เชื่อในสิ่งลี้ลับ ซึ่งในตอนที่เกิดเหตุออก้าเธอก็อยู่ในห้องดนตรีกับโรวีน่าด้วย พอปัวโรเขาถามไปถามมา ดูเหมือนว่าออก้าซิมินอฟคนนี้นางก็ไม่มีอะไรให้น่าสงสัยเลยเสียด้วยซ้ำคนต่อมาก็คุณหมอประจำพาลาโซแห่งนี้ ซึ่งคุณหมอฟาริเยคนนี้เขาก็ดูท่าทางมีพิรุธอยู่มากๆเลยนะครับท่าทีของคุณหมอคนนี้เหมือนดูลุกลี้ลุกลนแบบผิดปกติ แถมอารมณ์ก็ไม่คงที่อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้า จนลูกชายของเขาลีโอโพต้องเข้ามาพูดให้สงบลงนั้นอยู่บ่อยๆ ซึ่งสาเหตุที่คุณหมอเขามีอาการหวาดระแวงตลอดเวลาแบบนี้ มันก็เป็นผลมาจากพิษของสงครามเองนะ และที่สำคัญไปกว่านั้น คุณหมอที่รักษาอาลิเซียคนนี้เขาก็ยังตกหลุมรักคุณแม่อย่างโรวิน่าคนนี้อีกด้วย จากนั้นพอปัวโรสอบสวนฟาริเยและดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้น่าสงสัย ปัวโรที่รู้สึกแปลกๆพอมาเข้าห้องน้ำเขาก็ดันมาโดนผีอาลิเซียหลอกคาห้องน้ำห้องนี้เลยครับ โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับนาทีนี้ นี่กูเห็นผีใช่ไหมเนี่ย แล้วหลังจากนั้นพอปัวโรเขาเริ่มตั้งสติได้สองพี่น้องผู้ช่วยของเรโนคู่นี้ ปัวโรเขาก็จับสอบสวนทีละคนอย่างเข้มข้นเลยนะ ซึ่งก่อนหน้าที่สองพี่น้องจะมารับจ้างจัดฉากให้กับแม่หมอเรโน สองพี่น้องกำพร้าคู่นี้พวกเขาก็หากินโดยการลักขโมยมาก่อนครับทั้งสองมีความฝันว่าอยากจะเดินทางไปอยู่ที่เซนต์หลุยส์มิสซูรีด้วยกันกะจะทำงานจัดฉากให้เรโนเก็บเงินสักก้อนจากนั้นก็จะทำตามแผนโดยการเดินทางไปอยู่ที่เซนต์หลุยส์มิสซูรีทั้งสองได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการเข้าทรงยานทิพย์หรือการเรียกวิญญาณต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นของปลอมด้วยกันทั้งนั้นมันเป็นการแสดงที่มีสองพี่น้องคู่นี้คอยอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดและพอปัวโรได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากสองพี่น้องคู่นี้ปัวโรเขาก็เดาว่าโดเรเนียแอบขโมยเงินทรงของเรโนเพื่อจะนำไปใช้เป็นค่าเดินทางไปที่เซนต์หลุยส์มิสซูรีแต่พอเรโนจับได้ว่าเธอขโมยเงินของเธอเธอก็เลยฆ่าเรโนเพื่อหนีความผิดใช่ไหมโดเรเนียพอได้ฟังเช่นนั้นเธอก็ใส่ตีนหมาเลยแหละครับจังหวะนี้โชคดีที่แม่บ้านออก้าเป็นคนเข้ามาจัดการขัดขวางโดเรเนียเอาไว้จากนั้นสองพี่น้องก็ถูกจับมัดติดกันเพราะทั้งสองมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นฆาตกรฆ่าแม่หมอเรโนในตอนเที่ยงคืนถึงแม้โดเรเนียนางจะบอกไปว่าไม่ได้เป็นคนทำอะไรแม่หมอเรโนเลยก็ตามแล้วจากนั้นปัวโรเขาก็เหมือนจะโดนผีหลอกอีกครั้งหนึ่งเข้าให้ซะแล้วครับปัวโรได้ยินเสียงแปลกๆก้องดังขึ้นมาในหัวราวกับว่าเหมือนมีเด็กคนหนึ่งกำลังร้องเพลงอยู่ในพาลาโซยังไงอย่างนั้นและก็ดูเหมือนว่าเด็กชายลีโอโพคนนี้เขาจะได้ยินเสียงเสียงนั้นเหมือนกับแอกิวปัวโรด้วยปัวโรได้ตามเสียงเสียงนั้นไปจนกระทั่งมาพบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแต่ทว่าน้องเด็กผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่ใช่คนนี่สิครับแท้จริงแล้วน้องเด็กผู้หญิงคนนี้นางก็คือผีอลิเซียในตอนที่เธอยังเป็นเด็กนั่นเองและส่วนไอ้เสียงที่มันดังกึกก้องขึ้นมาอย่างน่ากลัวปัวโรกับบอดี้การ์ดพวกเขาก็พยายามที่จะหาที่ไปที่มาของเสียงเสียงนั้นด้วยกันนะเพราะความหวาดกลัวที่เล่นตลกกับทุกคนในเวลานี้ส่วนหนึ่งก็พากันเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นเสียงของความพยาบาทของผีเด็กๆกันไปซะแล้วแต่ที่ไหนได้ไอ้เสียงน่ากลัวตรงนี้มันก็คือเสียงของท่อนซุงที่ถูกพายุซัดเข้ามาเองครับมีหนำซ้ำฟาริเยกับแม็กซิมที่ไม่ถูกกันแต่ไหนแต่ไรพวกเขาทั้งสองก็ดันมาตีกันเข้าให้อีกด้วยแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ทั้งสองผีบ้าเตะตีกันจนหนำใจแล้วคุณหมอฟาริเยเขาก็ถูกนำตัวมาพักผ่อนในห้องดนตรีของโรวิน่านะโดยโรวิน่าเธอก็ได้ทำการล็อกห้องเอาไว้ก่อนจะมอบกุญแจให้กับปัวโรเขาเป็นคนดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้แม็กซิมบุกเข้ามาตีกับคุณหมออีกครั้งหรือยกที่2นั่นเองจากนั้นปัวโรเขาก็ได้เข้ามาพูดคุยกับแม็กซิมต่อครับโดยปัวโรได้อ้างว่าอักษรย่อตัว M ที่เรโนเข้าทรงในตอนนั้นฆาตกรมันอาจจะเป็นแม็กซิมคนนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่แม็กซิมที่ไม่เชื่อเรื่องแนวๆนี้อยู่แล้วเขาก็บอกกับปัวโรไปว่าจิตใจของอลิเซียเธอป่วยมาตั้งนานแล้วเธอไม่ควรต้องตายเลยเสียด้วยซ้ำถ้าได้หมอเก่งๆดีๆกว่านี้มารักษาเธอและพอแม็กซิมทำรูปคู่ของอลิเซียหล่นลงกับพื้นตัวหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่แม็กซิมบอกเลิกรากับอลิเซียไปอลิเซียนางก็เป็นคนฉีกรูปคู่ใบนี้ทิ้งไปเองนะแต่ทำไมแม็กซิมที่บอกเลิกถึงยังเก็บรูปคู่ของอลิเซียเอาไว้ด้วยล่ะแสดงว่าแม็กซิมเขารักอลิเซียมากกว่าเงินจริงๆใช่ไหมแม็กซิมบอกปัวโรว่าสาเหตุหลักๆเลยที่ตนต้องเลิกรากับอลิเซียทั้งที่ยังรักตัวแปรหลักๆตัวนั้นมันก็คือแม่ของเธอโรวิน่านั่นเองโรวิน่าไม่ยอมรับแม็กซิมเพราะว่าเธอไม่รู้จักการอยู่ตัวคนเดียวโรวิน่าหวงอลิเซียมากๆจนไม่อยากให้อลิเซียแต่งงานออกจากบ้านไปอยู่กับแม็กซิมที่ไหน โรวิน่าได้พังสวนของเธอเพื่อประชดลูกสาวแถมหลบหนีไปอยู่ที่อื่นเพื่อให้ลูกสาวหันมาสนใจเอาใจเธอบ้างอลิเซียรู้สึกผิดแถมไม่เป็นสุขที่แม่ของเธอทำตัวแบบนั้นมันก็เลยส่งผลทำให้แม็กซิมที่รู้สึกว่าแต่งกับลูกก็เหมือนแต่งกับแม่ขอแยกทางจากอลิเซียทั้งที่ยังรักอยู่นั่นแหละครับแต่ก็ใช่ว่าแม็กซิมที่ยังตัดใจไม่ได้เขาจะไม่มาง้ออลิเซียนะเชสแม็กซิมพยายามกลับมาครับแต่โดนโรวิน่าคอยขัดขวางแม็กซิมทุกวิถีทางเลยจนกระทั่งแม็กซิมได้มาหาอลิเซียอีกครั้งก็ตอนที่เธอได้ตายลงไปแล้วนี่แหละพอมาถึงตรงนี้ผมก็เข้าใจนะว่ารักลูกเป็นห่วงลูกแต่ในเมื่อลูกโตเป็นสาวแล้วก็ควรจะปล่อยให้เขาไปเติบโตไปสร้างครอบครัวต่อไปเปล่าวะกรณีของโรวิน่าเนี่ยเธอก็หวงอลิเซียเกินและเรื่องราวที่ปัวโรได้ฟังจากโรวิน่าก็ดีจากแม็กซิมก็ดีมันก็ช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับแต่อย่างไรก็ดีปัวโรเขาก็เหมือนจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากแม็กซิมเพิ่มเข้ามาอีกด้วยและก่อนหน้านี้ที่ปัวโรเขาจะมาพูดคุยกับเชสแม็กซิมปัวโรเขาก็ได้ไปเจอกับฝูงผึ้งฝูงหนึ่งในห้องใต้ดินมาก่อนด้วยนะจากนั้นปัวโรที่สงสัยแอดนี่กับบอดี้การ์ดมาตั้งแต่แรกเขาก็จัดหนักจัดเต็มทั้งสองคนนี้ไปชุดใหญ่เลยครับเพราะในความเป็นจริงทั้งสองคนนี้รู้กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็กับคนอื่นทำไมมึงกีดกันจังเลยล่ะแต่พอนางนักเขียนมาขอเข้าพบทำไมปล่อยให้นางนักเขียนมาพบกับปัวโรง่ายๆถูกไหมและแถมปัวโรเขาก็ยังจับสังเกตตอนที่บอดี้การ์ดจะโทรศัพท์ได้อีกด้วยครับไหนมึงบอกว่ามึงไม่เคยมาที่นี่แล้วทำไมมึงถึงรู้ตำแหน่งโทรศัพท์ในห้องดนตรีได้ และแล้วบอดี้การ์ดเขาก็ยอมรับกับปัวโรไปดีๆครับว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่2ที่เขามาที่ปาลาโซแห่งนี้ครั้งแรกในตอนที่ยังเป็นตำรวจบอดี้การ์ดเข้ามาทำคดีการตายลูกสาวของโรวิน่าที่นี่จากนั้นบอดี้การ์ดคนนี้เขาก็ขอลาออกจากตำรวจในวันรุ่งขึ้นและส่วนไอ้เรื่องที่บอดี้การ์ดกับนางนักเขียนมันรู้กันจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้รู้กันแค่2คนเท่านั้นครับจริงๆแล้วรู้กันทั้งหมด3คนและอีกคนเธอก็คือเรโนที่ถูกฆาตกรรมลงไปนั่นเองทั้ง3รวมหัวกันแสดงละครแกล้งทำเป็นเกลียดกันให้กับปัวโรได้เห็นหลอกล่อให้ปัวโรมาที่นี่เพื่อทำให้สุดยอดนักสืบอย่างปัวโรนั้นดูหน้าโง่ก็คือทั้ง3คนมีจุดประสงค์ตั้งใจทำให้ปัวโรหน้าแตกเพราะไขคดีลี้ลับไม่ได้นี่แหละครับวางแผนทำเรื่องอัศจรรย์พิสดารด้วยกันเพื่อหลอกให้ปัวโรเชื่อว่าภูตผีมีอยู่จริงๆนั่นเองเมื่อหลอกสุดยอดนักสืบอย่างปัวโรสำเร็จร่างทรงจะได้ชื่อเสียงบอดี้การ์ดได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์และสถานะนักเขียนของแอดนี่ก็จะกลับมาฮิตฮอตเหมือนเดิมอีกครั้งผู้หญิงที่ทำให้สุดยอดนักสืบไปไม่เป็นและงงงันพูดแล้วทำกันเป็นกระบวนการเลยนะพวกมึงเนี่ยและส่วนเรื่องบัตรเชิญของแม็กซิมก็นางนักเขียนคนนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นคนแอบส่งบัตรเชิญที่กุขึ้นมาไปให้เพราะแม็กซิมเขาก็เหมาะจะมาเป็นดราม่าการฆาตกรรมการตายของผีอลิเซียไงซึ่งปัวโรเขาก็ตีความว่าแอดนี่กับบอดี้การ์ดรวมหัวกันฆ่าแม่หมอเรโนนะเพื่อที่ว่าแอดนี่นางจะได้มีเรื่องสยองขวัญแนวลี้ลับเหนือธรรมชาติไปเขียนหนังสือแต่ทว่าบทสรุปของปัวโรตรงนี้มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับจนกระทั่งได้มีการฆาตกรรมคุณหมอฟาริเยคาห้องเกิดขึ้น อ้าวชิบหายแล้วล่ะสิแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะวะเนี่ยเพราะหลังจากที่โรวีน่าเธอล็อกห้องตัวกุญแจมันก็อยู่กับปัวโรตลอดเวลาเลยทุกคนรวมถึงลูกชายต่างก็พากันตกใจและหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากเพราะมันก็อาจจะเป็นวิญญาณชั่วร้ายพยาบาทที่เป็นต้นเหตุของความเลวร้ายตรงนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่ทุกคนกำลังงวยงงว่าคุณหมอโดนฆาตกรรมยังไงกันแน่ออก้าที่เหมือนจะรู้สึกผิดเธอก็เลยมาพูดให้กับปัวโรได้ฟังครับว่าในคืนวันที่อาลิเซียเธอฆ่าตัวตายออก้าที่เห็นโรวีน่าเฝ้าอาลิเซียทั้งวันเธอก็เลยอาสามาอยู่เฝ้าอาลิเซียแทนให้แต่หลังจากที่อาลิเซียหลับไปและออก้าออกจากห้องไปได้ไม่นานอาลิเซียเธอก็เดินออกไปที่ระเบียงเพื่อฆ่าตัวตายอย่างที่หนังได้บอกเอาไว้จากนั้นพอปัวโรมาสำรวจที่ห้องของอาลิเซียและได้พบรูปอีกครึ่งที่หายไปของแม็กซิมเข้าปัวโรที่เหมือนจะปะติดปะต่อเรื่องราวข้อเท็จจริงทั้งหมดขึ้นมาได้เขาก็รีบออกมาเปิดเผยกับทุกคนอย่างรวดเร็วเลยปัวโรได้บอกกับทุกคนไปว่าการตายของสองศพในคืนวันนี้มันอาจจะเหมือนฝีมือของภูตผีปีศาจก็จริงแต่ฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นมันก็คือมาดามโรวิน่าคนนี้นั่นเองก็คือทั้งอาลิเซียทั้งเรโนทั้งคุณหมอฟาริเยต่างก็ล้วนแต่เป็นฝีมือของมาดามโรวิน่าคนเดียวทั้งสิ้นโรวิน่ารื้อถอนทำลายดอกไม้หลากสีในสวนของเธอด้วยโทสะก่อนที่เธอจะปลูกดอกไม้พันธุ์ใหม่ที่เป็นสีเดียวแทนดอกไม้หลากสีซึ่งปัวโรในตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเขาถูกวางยาโดยคนที่ไม่รู้เรื่องด้วยอย่างออก้าเซมินอฟและดอกไม้สีเดียวที่ชื่อโรโดเดนดอนที่โรวิน่าปลูกมันก็มีสารพิษชนิดหนึ่งที่ทำให้คนมองเห็นภาพหลอนได้ด้วยความเข้มข้นของสารชนิดนี้จะอยู่ในน้ำหวานเกสรและจะเข้มข้นมากขึ้นไปอีกเมื่อผึ้งเปลี่ยนมันให้กลายไปเป็นน้ำผึ้งโรวิน่าวางยาลูกสาวตัวเองโดยใช้น้ำผึ้งพิษตรงนี้ผสมเข้ากับน้ำชาให้ลูกสาวอย่างอาลิเซียดื่มส่งผลทำให้ผู้ที่รับมันเข้าไปอ่อนแอมีไข้และเห็นภาพหลอนต่างๆนานาด้วยใช่แล้วครับโรวิน่านางก็เป็นคนทำน้ำผึ้งพิษตรงนี้ขึ้นมานั่นเองแท้จริงแล้วอาลิเซียไม่ได้ถูกผีสิงแต่เป็นโรวิน่านี่แหละที่เป็นคนทำให้อาลิเซียมีท่าทีเหมือนถูกผีสิงก็คือตั้งใจทำให้ลูกป่วยแล้วก็มาทำหน้าซื่อตาใสศรีธนญชัยแบบว่าแม่เนี่ยรักหนูจริงๆนะรักหนูซะยิ่งกว่าใครเห็นไหมล่ะในตอนที่หนูป่วยเนี่ยแม่ก็ยังรักและก็อยู่ดูแลหนูไม่เหมือนกับไอ้ผู้ชายแม็กซิมบ้าคนนั้นที่มันก็แค่หวังจะมาปอกลอกหนูแค่นั้นสินะ มันยาเยอะจริงๆจนกระทั่งวันดีคืนดีมันก็มีจุดผิดพลาดเกิดขึ้นจนได้ออก้าที่เห็นโรวิน่าเหนื่อยล้าจากการเฝ้าอาลิเซียได้อาสามาอยู่เฝ้าแทนให้แต่ทันทีที่อาลิเซียตื่นขึ้นและมีอาการหวาดกลัวแถมคลุ้มคลั่งมากๆออก้าที่ไม่รู้เธอก็เลยให้อาลิเซียดื่มชาผสมน้ำผึ้งพิษที่มีปริมาณที่มากเกินไปส่งผลทำให้อาลิเซียที่ได้รับยาพิษจนเกินขนาดเกิดช็อกตายลงไปนั่นเองแน่นอนครับว่าอาลิเซียไม่สามารถวิ่งไปที่ระเบียงเพื่อกระโดดน้ำตายลงไปแน่ๆทันทีที่โรวิน่ากลับมาและพบว่าอาลิเซียเธอไม่หายใจแล้วโรวิน่าที่กลัวความผิดเธอก็เลยตัดสินใจ สร้างเรื่องราวต่างๆนานาขึ้นมาให้เหมือนกับว่าอลิเซียได้ฆ่าตัวตายเพราะภูตผีได้เข้าสิงเธอเพราะว่าที่พาลาโซแห่งนี้เนี่ยมันก็มีตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญอยู่แล้วไงทีนี้ก็เข้าทางเลยและถามต่อว่าเอ้าแล้วคุณหมอกับตำรวจหาคำตอบการตายจริงๆไม่ได้เลยเหรอนั่นมันก็เป็นเพราะว่าคุณหมอฟาริเยเขาหลงรักโรวิน่าอย่างไงล่ะครับคือรู้แหละว่าร่างกายของอลิเซียเนี่ยมันมียาพิษกล่อมประสาทอยู่แต่หมอฟาริเยเนี่ยไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะกลัวว่าคนรักของตนอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกส่วนตำรวจที่เชื่อเรื่องตำนานผีร้ายอยู่แล้วพอมาเจอเหตุการณ์ตรงนี้เขาก็เลยยิ่งหวาดกลัวและยิ่งเชื่อสนิทเข้าไปกันใหญ่อารมณ์แบบกลัวผีมากๆจนขอลาออกจากตำรวจไม่ทำมันแล้วคดีผีร้ายอะไรแบบนั้นตำรวจจอมสะเพร่าเขาก็เลยเอออห่อหมกไปว่าคดีนี้มันเป็นการฆ่าตัวตายของอลิเซียเดรกเองตำรวจห่างมาสัวเด้อแต่มันก็ยังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้นี่สิครับเพราะหลังจากที่โรวิน่ารอดพ้นจากคดีการตายของอลิเซียไปได้ไม่นานมันก็มีจดหมายแบล็กเมลฉบับหนึ่งส่งมาให้กับโรวิน่าเพื่อบอกว่าเขาคนนั้นรู้เรื่องหมดแล้วว่าโรวิน่าคือฆาตกรฆ่าลูกสาวของตัวเธอเองส่งผลทำให้โรวิน่าที่กลัวมากๆต้องจ่ายค่าปิดปากตรงนี้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเงินของโรวิน่าหมดไปกับค่าปิดปากตรงนี้แบบเยอะมากๆจนแทบจะหมดตัวแถมพาลาโซที่มีตำนานผีร้ายก็ขายไม่ออกเลยสักทีจนโรวิน่าต้องหาทางเพื่อจะดิ้นหนีจากคนที่ขู่แบล็กเมลเธอคนนั้นให้ได้คนแรกที่โรวิน่าสงสัยเขาก็คือคุณหมอฟาริเยเพราะฟาริเยเนี่ยเขาก็เป็นเพียงคนเดียวที่น่าจะรู้ว่าความเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันคือยังไงกันแน่และคนต่อมาที่โรวิน่าสงสัยเธอก็คือแม่หมอเรโนคนนี้เองครับเพราะเรโนนางก็เป็นคนส่งจดหมายมาบอกว่านางสามารถสื่อสารกับวิญญาณของอลิเซียได้ไงแถมการที่เรโนได้แย้งความผิดของโรวิน่าเป็นนัยๆมันก็เลยส่งผลทำให้โรวิน่าร้อนตัวคิดเอาเองว่าเรโนนี่แหละน่าจะเป็นคนแบล็กเมลขู่เธอคนนั้นถ้าไม่ใช่คุณหมอฟาริเยก็ต้องเป็นร่างทรงเรโนคนนี้แน่ๆที่เป็นคนส่งจดหมายรีดไถค่าปิดปากจากมาดามโรวิน่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรโนเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยใช่ไหมครับเพราะจุดประสงค์หลักๆของเรโนนางก็ตั้งใจจะหลอกปัวโรสุดยอดนักสืบคนนี้ก็แค่เท่านั้นแต่เผอิญว่าเรโนเนี่ยนางก็ดันไปจี้ตรงจุดพอดีไงมันก็เลยส่งผลทำให้โรวิน่าที่เข้าใจผิดลงมือฆ่าปิดปากแม่หมอเรโนก่อนเลยเป็นคนแรกก็คือตอนที่ปัวโรกำลังเล่นงับแอปเปิลอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้โรวิน่าคิดว่าปัวโรคือเรโนครับก็เกือบจะฆ่าผิดคนเหมือนกันแต่พอรู้ว่าปัวโรไม่ใช่เรโนนางก็เลยหยุดและตามไปฆ่าเรโนเป็นลำดับต่อไปนั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าโรวิน่าที่ไม่ยอมรับนางก็แก้ตัวไปชุดใหญ่เลยนะเพราะตอนเกิดเหตุเนี่ยโรวิน่าบอกว่าตนอยู่ในห้องดนตรีกับออก้าก่อนหน้านั้นแล้วปัวโรที่ตามเกมทันเนี่ยเขาก็แบบก็คุณแอบเปลี่ยนเวลาในห้องดนตรีน่ะสิมันก็เลยส่งผลทำให้ออก้าเข้าใจเวลาผิดคิดว่าในตอนที่เกิดเหตุโรวิน่าอยู่กับตัวเองในช่วงเวลานั้นและส่วนเรื่องการตายปริศนาของคุณหมอฟาเรเยมันก็เป็นฝีมือของโรวิน่าคนเดิมนี่แหละครับที่เป็นคนฆ่าคุณหมอด้วยเสียงโทรศัพท์ภายในพาลาโซเพราะว่าในพาลาโซเนี่ยมันสามารถใช้โทรศัพท์โทรเข้าไปในห้องต่างๆได้ไงโรวิน่าได้บอกให้ฟาเรเยจัดการปิดชีวิตของตัวเองลงซะหลังจากที่โรวิน่าบอกว่าตนรู้ความจริงหมดแล้วว่าฟาเรเยคือคนแบล็กเมลขู่เธอคนนั้นเพราะถ้าคุณหมอไม่จัดการฆ่าตัวเองแล้วล่ะก็รับรองโรวิน่านางจัดการฆ่าลูกชายของคุณหมอคามือแน่ๆซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยคุณหมอเขาก็งงเหมือนกันครับก็คืองงมากเลยบอกกูจะไปแบล็กเมลมึงทำไม กูหลงมึงจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยแต่ในเมื่อคุณหมอเขาไม่มีทางเลือกคุณหมอเขาก็เลยตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองเพื่อให้ลูกชายเพียงคนเดียวของตนรอดพ้นจากเนื้อมือของโรวิน่ายังไงล่ะครับแล้วหลังจากนั้นพอความจริงทั้งหมดมันได้ถูกเปิดเผยว่ามาดามโรวิน่าคือฆาตกรฆ่าคนทั้ง3ศพตรงนี้นักสืบปัวโรเขาก็รีบไล่ตามโรวิน่าขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็วเลยนะโรวิน่าบอกกับปัวโรว่าอลิเซียเธอเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวเธอไม่ได้อยากจะให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เธอก็เลยจำเป็นต้องปิดปากคนที่เธอคิดว่าน่าจะเป็นคนแบล็กเมลขู่เธอคนนั้นแต่นักสืบปัวโรของเราเขาก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับเพราะผีอลิเซียนางก็มาทำให้โรวิน่ามีอันเป็นไปเกิดขึ้นจนได้โรวิน่าเสียชีวิตในทันทีที่เธอตกลงมาจากบนดาดฟ้าและปัวโรที่ไม่เคยเชื่อเลยว่าผีมีจริงจนมาถึงตอนนี้ดูเหมือนนักสืบปัวโรเขาจะเปลี่ยนไปยอมเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เช่นผีมีจริงเข้าให้ซะแล้ว แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันได้จบและสงบลงไปตัวหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าคนที่ส่งจดหมายแบล็กเมลโรวิน่าคนนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเขาก็คือเด็กชายลีโอโพคนนี้เองครับลีโอโพได้เงินเข้าบัญชีจากโรวิน่าไปค่อนข้างเยอะมากๆแต่เด็กชายอย่างลีโอโพเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเงินมากมายตรงนี้ไปทำอะไรดีกันแน่ก็คือลีโอโพที่เป็นเด็กฉลาดเนี่ยเขาดันไปเห็นบันทึกของพ่อเกี่ยวกับการใช้พิษจากน้ำผึ้งครับและมันก็เหมือนกับโอเปร่าเรื่องหนึ่งที่โรวิน่าเคยเล่นแสดงซึ่งก็คือราชาแห่งพิษลีโอโพน้องก็เลยตีความขึ้นมาว่าโรวิน่าน่าจะแอบเอายาพิษให้กับอลิเซียดื่มจากนั้นลีโอโพเขาก็เลยลองส่งจดหมายแบล็กเมลไปให้กับโรวิน่าเพื่อจะดูซิว่าสิ่งที่ตนได้คิดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยมันใช่ความจริงจริงๆหรือไม่ผลปรากฏว่ามันก็จริงอย่างที่ลีโอโพเขาตีความและเข้าใจจริงๆนั่นแหละครับแต่แทนที่ปัวโรเขาจะจับไอเด็กคนนี้ส่งสถานพินิจเขาก็ไม่ทำแบบนั้นครับในครั้งนี้ปัวโรผู้ตรงฉินเขาเลือกที่จะเงียบเพื่อปกป้องลีโอโพจากความผิดทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นปัวโรได้นำเงินส่วนหนึ่งจากลีโอโพทำฝันของสองพี่น้องคู่นี้ให้กลายเป็นจริงขึ้นมาโดยการซื้อตั๋วเดินทางไปที่มิสซูรีให้แถมยังให้เงินตั้งตัวกับสองพี่น้องคู่นี้ไปตั้งตัวอีกด้วยส่วนเงินที่เหลือก็เก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องลีโอโพต่อไปเพราะเด็กชายลีโอโพตอนนี้เขาก็เป็นกำพร้าแล้วอะถูกไหมแต่โชคดีที่แม่บ้านเซมินอฟอาสาจะเลี้ยงดูลีโอโพต่อไปให้เองก็ถือว่าเป็นค่าอยู่ค่ากินค่าทุนการศึกษาเล่าเรียนต่อไปก็แล้วกันแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ปัวโรจัดการปิดคดีที่คลุมเครือตรงนี้ได้อย่างกระจ่างแจ้งแล้วตัวหนัง A Haunting in Venice เรื่องนี้ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบการสปอยสไตล์น้องเศกก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ